สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ทำอะไรกันคะ
วันนี้จะมารีวิวแอปหนึ่งชื่อว่าแอป
Snow
Snow
ที่แปลว่าอะไรคะ
ที่แปลว่าหิมะ
เอ้ยหิมะตกเหรอแอปเนี้ย
อ๋อ ไม่ใช
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหร่ ออ๋อ
มันเป็นแอปยังไงคะเล่าสิ
มันเป็นแอปแบบเปลี่ยนหน้าให้ตลกตลก
หมายถึงว่าเราจะถ่ายรูปใช่ไหม
ใช่แล้ว
ถ่ายรูปแล้วไงหน้าเราจะเปลี่ยนไป
หน้าเราจะแบบ
อ๋อเปลี่ยนเป็นอะไรอ่ะเปลี่ยนเป็นยังไง
เป็นหน้าตลกตลก
เปลี่ยนเป็น ไม่ก็น่ารักได้ด้วยนะกระดิ่งแมว
อ๋อ ฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวเลยเหรอน่าสนใจจังเลย
ท่านไอ้มุงยน
อ๋อโอเค
อ๋อ
กายบอกเป็นหุ่นยนต์ได้ด้วยแล้วเกรซว่าไงนะ
มันน่ะสามารถทำเป็นท่าตลกตลกได้หนูลองเล่นอยู่ครั้งหนึ่งอะแล้วมันมีรูป <laughs> อะไรนะที่มันอ้วนแล้ว
ซู
แก้มอ้วนๆอย่างเงี้ยเหรอ
ซูโม่
โม่
อ๋อซูโม่
เป็นรูปซูโม่แล้วพอ
อ๋อ วิน่าสนใจเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะ
ก่อนอื่นก่อน
แล้วยังไงไอแอปนี้
ที่เราจะเล่นกันได้เราก็ต้องเข้า App Store นะคะ โหลดแอป snow มาก่อนโอ้ยงงมากเลย
ทรงตัวจะไม่ดีแล้วอะ
โหลดแอป Snow มาก่อน โดยแอปเนี้ยใช้ได้ทั้ง Android และ iOS
อ่าโอเค
ก็ใครใช้รูปแบบไหนก็ไปโหลดกันมานะจ๊ะ
อ่ะ มา เล่นกันเล่นกัน
หน้าตาแอปมันเป็นอย่างนี
หน้าตาแอปมันจะเป็นแบบนี้
้
ไหนอันไหนคะ
นี่ค่ะ Snow
อ๋อ snow โอเค สมมุติว่าเราโหลดเสร็จแล้วเราก็เปิดแอปมาได้เลยอุ๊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 ย
อ่ะ
นี่ก็คือเราเซลฟี่กันเหรอแล้วยังไงเอ้า
มันจะเป็นรูปนางฟ้า
อุ้ยหมายถึงว่าถ้าเรากด อะไรนะฟิลเตอร์ข้างล่างเนี่ยเหรอ
ใช่ ถ้าเรากดรูปหน้ายิ้มเสร็จแล้วเราก็กดเลือกหน้า
อ๋อข้างล่างเนี่ยเหรอลูก
พอเลือกหน้าก็คือเป็นหน้าแบบต่างๆ
มันก็จะเปลี่ยนหน้าไป
อ๋ออย่างเช่นอันนี้กดรูปอะไรมา
นางฟ้า
นางฟ้าอุ้ย
ปีกขยับด้วยเห็นไหม
โอ้ยเกตมีปีกด้วยไหนกระพริบตาดิปิ๊ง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 
<laughs> นี่อันนี้แหละ
เอ๊ะ
มุงมิงฟรุงฟริงกระดิ่งแมว
มุงมิง ถ่ายรูปเลยลูก
น่ารัก
โอ้ย
อันนี้คืออะไร
หมีโคอาล่ากิน
กดหมีโคอาล่าก็ได้เหรอโอ
มันกินได้นะทำปากหยับๆเองนะเนี่ย
้
อ่านต่อไป
โอ้ยอันนี้อะไรลูก
มาจิ้งจอก
หมาจิ้งจอก
หมาจิ้งจอกน่ารักมากเลย
น่ารักมากเลย
อ๋อทำมือเขย่าเขย่า
ได้สองคนไหมได้สองคนไหม
สองคนก็ได้นี่อ่ะ
อุ้ยนี่ไงโอ้แม่ลูกเลยโอ้
ไง โอ้ยหน้าตาน่าเกลียดมากเลย
เอ้า นี่อะไรอ่ะอุ้ยอุ้ยผมยาวด้วยเหรอโอ้ยตาตีเป็นขีดโอ้ยปากดูปากสิ
ปากยื่นฟันเหยินมากเลย
เล่นได้หลายอย่างมากเลยเหรอ
อันต่อไป
ไอ อันนี้
อันนี้อะไรลูกอุ้ย
อุ้ยน้อยมากเลยอ่ะ
อุ้ยแว่นแว่น แว่นอุ้ยใส่แว่นใส่แว่นอ่ะสองคนดิอ่ะให้หม่าม้าด้วยดิให้หม่าม้าด้วยมันขึ้นไหม
ให้หนูด้วย
มันขึ้นด้วย
มาน่าเกลียดกว่าหนูอีก
อะไรอีกเล่นอะไรอีกอ๋อหมวกนกเพนกวินก็มี
เปลี่ยนอีกเปลี่ยนอีกเปลี่ยนอีก
เปลี่ยนอีกทำอะไรได้อีกอ่ะ
สนุกจังเลย
เฮ้ยดูนี่นะอันเนี้ย ขอ
อุ้ย
อุ้ย
น่าเกลียดมาก
อุ้ยมีเขาด้วย มีเขาด้วย โอ้นี่ไงกากิน
นี่มาม่ายื่นให้มาม่ายื่นให้อ่ะมาม่ายื่นให้
กากินอ้าวดับอีกแล้วอ่ะ
อ้าว ดับ
อ่ะ
เอาเครื่องค้าง
เครื่องค้างแล้วว่ะ
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะหมี หมีเหรอโอ้ก็ตบมือด้วยเหรอโอ้โหคือถ้าอ้าปากมันจะเปลี่ยนใช่ไหม
ถ้าทำปากใช่ถ้าทำปากหงับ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 เนี่ยอันเนี้
อ๋อ
มันจะ
ยปากของเกทำมันก็จะเหมือนโยนคุกกี้ออกมากินน่ะ
อ๋องาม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 โอ
เฮ้ยน่ารักเอาเกเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหน้ามั่ง
้ สนุกจังเลย สนุกจังเลย
เปลี่ยนหน้าอันหน้าอะไรดีเนาะหน้าอะไรหน้าอะไรไอ้แมวนี่
อุ้ยน้องกาย
โอ้ยน่ารักมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวจริงๆด้วย
กินขนมปลา กินขนมปลาด้วย
นี่ไงมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งเลยนะ
เอาหน้าน่าเกลียดมั่งสิไหนบอกหน้าน่าเกลียด
นาเกลียดได้
โอ้เนี่ยเนี่ย
อ่ะน่าค่ะ อ่ะเปลี่ยน
ไข่อะไรอ่ะแป๊บนึงนะ ไข่
อุ้ย อุ้ย หน้าไข่
ไข่ของจริง
อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
กลายเป็นไข่ดาวเลย
ไข่ของจริงใช่ไหม
นี่ตัวอะไรโอ้ย
โอ้ย เหมือนแบบว่า
กลายเหมือนตุ๊ดเลย
แต่งหน้ากรีดอายไลเนอร์ด้วยอ่ะดูสิ
เออเดี๋ยวนี้แอปนี้ดีดีเนาะ
อ่ะเกตเอาอัน
ตาโต
อ่ะแป๊บนึง ไก่อ้าปากไก่อ้าปากทีนึงแลบลิ้นอ่ะ
อุ้ย อุ้ย
อันเนี้ยคือถ้าแลบลิ้นมันจะ
หมวกไอรอนแมนเหรอ
ดูนะดูนะถ้ามันแลบลิ้น
โอ้ โอ้แลบลิ้นปุ๊บมันจะ
บายบาย
อ้าว
ไอ้นี่เลยใช่ไหม
อีกแล้ว
ใช่อ่ะ อ่ะพอมัน
เครื่องมีปัญหา
ไม่มันสลิปปุ๊บมันจะมีปัญหาเดี๋ยวแบ็กกลับแป๊บนึงเอามา
โอ้แสดงว่าเครื่องไม่คือมือถือไม่ดีหรือแอปไม่ดีเนี่ย
มือถือเพิ่ง
หรือว่าเจ้าของมือถือไม่ดี
ใจเย็นๆใจเย็นๆกายใจเย็นๆด้วย
โอ้ยใส่มงกุฎตลกมากเลยอ่ะมีหนวดด้วย
อันนี้อะไรเนี่ย
อุ้ยอะไรอ่ะ โอ้โห โอ้โหเป่าลูกโป่งเหรอ โอ้
ไม่น่ารัก
เออน่ารัก
น้ำไหลออกมาจากตา
โอ้ยมีน้ำไหลด้วยโอ้ย
โอ้ยเอาเนี่ยตลกอ่ะหัวล้านอ่ะ เออหัวล้านโอ้โห ถ่ายแล้วโพสต์ลง Facebook ได้ไหม
ไม่เอาได้
ฮะ
แต่ว่า
ได้แต่ไม่เอาอ่ะมันน่าเกลียด
เอาทำไมล่ะน่าเกลียดนี่แหละขำดี อ่า
<laughs> แล้วก็ save ได้เนี่ยเห็นไหม
อ๋อ save ก็ได้เหรออ๋อแล้วพร้อมแชร์เลยเนาะ
save ได้ save แล้วก็แชร์ลงบน Facebook ได้เลยนี่
ลองแชร์ดูซิ
ตลกมากแอปอะไรเนี่ย
พัสดุ
แชร์ได้เลย
แชร์ได้เลย
อ๋อโอเค
แชร์
อ่ะสนุกจังเลยนะใครก็ลองไปหาเล่นดูแล้วกันเนาะ
แอปนี้นะคะสนุกมากเลยถ้าเพื่อนๆอย่าบังกันถ้าเพื่อนๆสนใจเล่นนะก็ไปโหลดมาเล่นได้เลยนะคะเป็นแอปฟรีไม่เสียตังค์นะ
เพิ่น ใช่
แล้วก็สามารถ
สนุก
แชร์บน Facebook ได้เลยด้วย หรือส่งไลน์ได้ด้วยสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย